บ่าวไทโส้สิครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาดูสถานที่จัดเลี้ยงผีนะครับผมหรือว่า เหยาลงสนามหรือว่าเหยาแซงสนามนะครับผมที่บ้านลุงพร ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขออ่านสคริปต์นะครับผมเกี่ยวกับการเหยาลงสนามนะ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม ประเพณีเลี้ยงผีประจำปีของชาวไทโส้เป็นความเชื่อ อย่างหนึ่งเพื่อเป็นการซ่อมเสริมสุขภาพของตนในกลุ่มคนที่รักษาด้วยการเหยา ในแต่ละหมู่บ้าน จะรวบรวมผู้มีศรัทธาต่อแม่ครู ซึ่งเคยให้การบำบัดรักษาคนมาแล้วไม่ ให้มาทำพิธีกรรม ร่วมกันเป็นประจำทุกปี โดยจะทำพิธีในหมู่บ้านของตน และนิยมจัดกันระหว่างเดือนสี่ถึงเดือนห้า ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อน ดอกไม้ป่าบานสะพรั่งสามารถเก็บ บูชาแม่ครู พิธีเลี้ยงผีมีชื่อว่าลงสนามภาษาไทโส้เรียกว่าแซงสนาม โดยปกติจะจัดขึ้นสองวันโดยช่วงวันงานจะมีผู้ ได้รับการอุปสมให้เป็นหัวหน้ากลุ่มผู้ทำพิธีกรรมเรียกว่าลูกแก้ว นี่ครับผม จะปรึกษาหารือกัน จะปรึกษาหารือกำหนดวันลงสนามติดต่อ นัดหมายกันกับแม่ครูรวมทั้งรวบรวมเงินทอง ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในวันพิธีกรรมและค่าตอบแทนแม่ครู นี่ครับผมก็ ครั้นถึงวันงาน ในภาคเข้าในในภาคเช้า จะช่วยกันทำตูบทำผาบประรำพิธี จัดขึ้นไม่ยากนักโดยหาบริเวณที่มีลานกว้างด้านหนึ่งจะปลูกเป็นร้าน ปักเสาเป็นล็อก ให้มีความกว้างยาวพอที่จำนวนลูกแก้วและแม่ครูจะนั่งทำพิธี หรือนอนพักผ่อนในเวลากลางคืนได้ รวมทั้งมีพื้นที่วางสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ประรำพิธีปกคลุม หลังคาด้วยวัสดุที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นเช่นหญ้าแฝกผ้าใบครับตัวนี้ครับ ผ้าร่ม ด้านหนึ่งของประรำพิธีหาแผ่นไม้หรือแผ่นสังกะสีกั้นไว้ มิให้โล่งแจ้งเพื่อป้องกันเครื่องบูชาของลูกแก้วแต่ละคนเนี่ยผม นี่เป็นประรำพิธีสินี่นะผม อ่ะฝากไปเลยครับผม การจัดเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือการทำเสา กลางลานกลางลานพิธี ไหว้ฟ้อนรำตกแต่งด้วยดอกไม้โดยเฉพาะดอกจำปา นำมา ร้อยเป็นพวง แขวนไว้ตามปลายร่มขนาด ใหญ่รอบๆเสากลางพิธีตรงนี้ตรงนี้ครับผมตรงมีโอ่งนะครับผม จะมีโอ่งน้ำกระมัง จะใส่น้ำใช้คล้ายเป็นอ่างน้ำมนต์ใช้ลูบหน้าเวลาร้อน ใช้ตักน้ำรดแม่ครูและลูกแก้วด้วยกันตลอดจนใช้ลอยเรือกาบ กล้วย เพื่อสะเดาะเคราะห์ส่งเคราะห์ผีส่งผีคืนสู่ถิ่นเดิมของตน การตกแต่งเสากลางพิธี เหล่าไม้ต่างๆมักนิยมนำ ดอกไม้ประดับเช่นดอกรังดอกจิกดอกจำปาในการ ในช่วงการจัดพิธีลงสนามเป็นช่วงฤดูดอกไม้บานดังคำกลอนที่ว่า เดือนสามค่อยดอกไม้บานพีเดือนสี่ค่อยดอกไม้บานหลายนะครับผม ในการตกแต่ง ประรำพิธีหมอเหยาบางคนจะ ใช้ไม้อัดมาทำเป็นรูปตัวช้างม้าทาด้วยสีเหลืองซึ่งมีความหมายถึง เป็นสัตว์พาหนะเชิญให้ผีมาประทับร่างตน และส่งผีกลับที่เดิมลูกแก้วทุกคนที่เข้าร่วมพิธีจะเตรียมหมอนหนึ่งใบขันห้าประกอบด้วย เทียนห้าเล่มดอกไม้ห้ามัด เงินคายพิธีซึ่งแล้วแต่คนแต่ละแห่งกำหนดเช่นหนึ่งบาทห้าสลึงหรือหกสลึง อุปกรณ์ในการเสี่ยงทายเช่นดาบง่าวข้าวสารเป็นต้น อุปกรณ์ดังกล่าวแม่ครูจะมีผู้จัดหาไว้ให้แม่ครูรวมทั้ง เสื้อผ้าที่จะแต่งเมื่อทำพิธี และอุปกรณ์เสี่ยงทายบางอย่างเช่น ไข่ไก่หัวสาวหนึ่งฟอง เงินเหรียญเหรียญบาทห้าเหรียญเป็นต้น ตลอดจนการเตรียมหมอแคนคนตีกลอง ก่อนเวลาเที่ยงวันหมอเหยาจะแต่งตัว เข้าสู่ประพิธีพร้อมด้วยลูกแก้ว ทุกคนเข้าประจำที่ของตนลูกแก้วนั่งพนมมือบูชาครู แม่ครูพนมมือเพื่อเชิญผีเข้าสู่ร่างตน โดยร่างกายจะสั่นไหวเมื่อผี เข้าประทับร่างแล้วจะทำพิธีเสี่ยงทายว่าจะเริ่มพิธีกรรม เชิญผีอื่นได้หรือไม่ อืมครับผม สาระของพิธีกรรมเลี้ยงผีลงสนามของชนเผ่าโซ่ เชื่อเรื่องวิญญาณทำให้เกิดความเจ็บป่วยเชื่อว่าผีทุกชนิดเช่นผีมูลผีบรรพบุรุษ ผีน้ำผีป่าผีนาผีฟ้าทำให้เจ็บป่วยได้ ทั้งนี้เพราะการทำนาหาของป่าต้อง เกี่ยวข้องกับธรรมชาติการรักษาสุขภาพนี้ที่ดีคือการบำบัด ปัดเป่าขอร้องให้ผีออกจากร่างกายด้วยผู้ที่มีความรู้มีอำนาจเหนือกว่าตนด้วยการจัดทำพิธีเลี้ยงผี และเลี้ยงหมอเหยาไปพร้อมกันนับเป็นการรักษาสุขภาพตามระบบ ความเชื่อดั้งเดิม แบบพื้นบ้านอีกทั้งหนึ่งที่ยังมีอยู่ในแบบชนบทอีสานนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่เป็นประรำพิธีครับที่ที่ พักผ่อนด้วยที่ทำพิธีกรรมของ ลูกแก้วนั่นคือ หรือว่าแม่ครูนะครับผม ส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นประรำพิธี เอฟ ซี จะมีโอ่งมีถังน้ำมนต์นะครับผมมีดอกไม้ร้อยนะครับผม แล้วก็ฟ้อนรอบจะฟ้อนล้อมรอบโอ่งหรือเนี่ยผม เวลาร้อนก็เอาน้ำมาเอ่อล้างหน้าลูบหน้านะครับผมหรือว่ารดน้ำลูกแก้วด้วยกันเองนะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้ครับผม เอ่อเหยาลงสนามครับผมหรือแซงสนามนะครับ เอฟ ซี ก็อ่านจากสคริปต์นะครับผม ก็ศึกษาจาก Google มา โอเคครับรอคุณนะเอาเลยครับ สวัสดีครับ